สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับยายตุ๋ยคนขอนแก่นในเคมบริดจ์ วันนี้จะพามาชมอะไรหลายๆอย่างพี่น้อง และนี่ก็คือสนามที่เขากำลังมีการเตรียมที่จะจุดพลุคืนนี้นะคะ ขณะนี้ก็คือวันที่ 4 นะคะ ปกติแล้วเขาจะจัดงาน Bonfire Night ทุกวันที่ 5 พฤศจิกายนของทุกปีนะคะ แต่วันนี้เขาก็จัดก่อนวันหนึ่งเพราะว่าวันที่ 5 มันตรงกับวันอาทิตย์เนาะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมบริเวณที่จะมีการจุดพลุนะคะ แล้วก็จะมีพวกรถแวนที่จะขายสินค้าคืนนี้ วันนี้พามาชมน้องเป็ด แล้วก็น้องหงส์นะคะ แล้วก็มาชมเขากำลังพายเรือกันนะคะ วันนี้ครึกครื้นมากเลย บรรยากาศก็เหมือนท้องฟ้าก็เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ก็มีแดด วันนี้ยายตุ๋ยพามาชมบริเวณที่เขาจะจุดพลุ แต่คิดว่าเขาไม่น่าจะกองฟืนนะคะ วันนี้ปกติแล้วคือเขาจะมีกองฟืน เขาจะที่เขาเรียกว่า bonfire เนาะ เขาจะจุดแบบจุดไฟกองฟืนกองใหญ่ๆ แต่คืนนี้ไม่เห็นมีนะคะ ไม่เห็นมี ไม่รู้เขาจะเอามากองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ หงส์ตัวใหญ่มาก ตอนนี้กำลังกินยอดหญ้าอยู่ในน้ำเสียงดังจ๊อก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  เขากำลังจะพายเรือกันนะคะ พี่น้องคะ กำลังเอาเรือเข้าเอาเรือออก โหดีดูนกพิราบ นกพิราบยืนอยู่บนหลังเรือพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เขามาจอดเรือนอนของเขา แล้วก็นกพิราบมาเอาเป็นบ้านเฉยเลย <laughs> นอนอยู่บนหลังเรือ ไอ้ที่มองเห็นหัวคนน่ะก็คือเขากำลังพายเรือนะพี่น้องจ๋า วันนี้ดูครึกครื้นมากเลย เขาจะมีการจุดพลุคืนนี้ Bonfire Night เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ คืนนี้ เนี่ยน้องหงส์ น้องหงส์ตัวใหญ่มากพี่น้อง สีสวย ตัวเบ้อเร่อเลย ดูดิ มีสามตัว วันนี้น้ำเยอะนะคะ น้ำขึ้นเต็มลำคลองเลยวันนี้ น้ำเยอะมาก ไม่ได้เอาอาหารมาด้วย เนี่ยปกติแล้วคือน้ำที่จะลดลงไปอยู่ต่ำกว่าไอ้ของหงส์ยืนอยู่นะคะ วันนี้ก็คือน้ำขึ้นมาเยอะมาก วันนี้เขามาเรียนพายเรือเยอะมากเลยนะคะวันนี้ โอ้น้องหงส์ตัวใหญ่ก็เสียงใหญ่นะพี่น้อง เสียงแบบเหมือนคำรามเลยอ่ะ นี่ได้ยินเสียงเขาไหม น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวนี้เหมือนส่วนเกินเลยนะพี่น้องเนี่ย เหมือนเป็นส่วนเกินเลยดูสิ เจ้านกพิราบก็อยู่บนเรือแบบสบายๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ หงส์ก็3ตัว น้องเป็ดก็3ตัว ไปไหนไปไหนไปด้วยกัน น่ารักมาก หลังจากที่ลอยอยู่ในน้ำตั้งนานก็ตอนนี้ขึ้นมาไซขนอยู่บนริมตลิ่งนะคะ บรรยากาศวันนี้ ลมแรงพี่น้อง ลมแรงมาก หนาว หนาวมาก พิราบก็เยอะ เนี่ยถ้าจะตุ๋ยมีขนมปังนะพี่น้องเนี่ย เอามาให้น้องๆ ดูสิน่ารักจังเลย นกพิราบสีสวยสวยพี่น้อง เสียดายไม่ได้มีขนมมา วันหลังถ้าคิดว่าจะมาตรงนี้ยายตุ๋ยต้องเตรียมขนมมาด้วยละ อุ๊ย กลัวอะไรวิ่ง แล้วก็เวลาเขาเลิกจากการพายเรือเขาก็จะแบกเรือเข้าไปเก็บนะคะ เนี่ยก็คือบ้านเรือ เรือเขาก็จะเอาไว้เป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะคะ นี่ ดูน้องหงส์ น้องหงส์จะเดินขึ้นมาแล้วพี่น้อง น่ารักเชียว เสียงน่ารักมาก เฮ้ย อุ้ย ดูเขาทำอะไรเนี่ย เขาทำอะไรเธอเนี่ย เขาทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล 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 ไซส์ขนใหญ่เลย เสียงร้องเสียงเหมือนผู้ชายเลยนะพี่น้องคะ คือเสียงเหมือนเสียงคำราม <laughs> เนี่ยดูสิ เสียงเขา <laughs> เสียงใหญ่ โอ้โห แบบตัวนี้ใหญ่ๆ มากๆ เลยพี่น้อง ไหนลองคำรามอีกทีสิ คำรามอีกทีสิ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวให้ดูตัวสีขาว <laughs> เสียงใหญ่ เสียงผู้ชาย อ้าว น้องเป็ดมีสี่ตัวแล้วตอนนี้ หูย สวยอ่ะพี่น้องจ๋า ดูเป็นคู่เลย หัวเขียวสอง แล้วก็ตัวเมียสอง ไปเป็นคู่เลยนะพี่น้องคราวนี้ สวย ดูเจ้าหงส์ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> เอ้า เฮ้ย หมายความว่าไงเนี่ย ทำเสียงใหญ่ก็ได้ เสียงเล็กก็ได้ เสียงเล็กก็มี เสียงใหญ่ก็มี เฮ้ย นี่เสียงเล็ก พอเสียงใหญ่ก็โผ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  ไม่ยอมไปไหนเลย อยากจับอ่ะ อยากจับมากเลย จับได้ไหม พี่น้องสังเกตตรงขาของหงส์ เห็นไหม เขาจะมีคล้ายๆ กับเป็นห่วง เป็นปลอก อันนี้คิดว่าเขาคงจะทำเอาไว้ให้รู้ว่า หงส์ตัวนี้ไปไหน อยู่ที่ไหน อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหมือนกับเป็นชิปติดเอาไว้ อันนี้เป็นหงส์ของราชินีนะคะ ก็จะไม่มีใครมาทำร้าย คือจะปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ เนี่ย พวกสัตว์พวกนี้ก็คือทั้งเป็ดทั้งหงส์ เขาก็จะอยู่ตามแม่น้ำอย่างนี้ ไม่มีใครมาทำอะไรเขา เดี๋ยวยายตุ๋ยจะให้ดูอีกตัวหนึ่งว่าเขามีปลอกอะไรอยู่ตรงขาเขาหรือเปล่า แต่ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มีอะไร เอาขาเขามาวางไว้ข้างบนพี่น้อง เห็นไหม เนี่ย เอาลงไปละ นี่นี่ขาเขาเห็นไหมพี่น้องนี่ เขาเอาขาเขาอยู่ข้างบนดู น่ารักจังเลยดู โอ้ มีการซ่อนขาด้วยพี่น้องจ๋า เวลาเขาลอยน้ำนี่เขาเอาขาเขามาซ่อนไว้ข้างบน บนตัวเขา <laughs> น่ารักดี ไปแล้วเหรอ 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 ตัวใหญ่มาก มานี่เร็ว มา มานี่ มานี่ ไม่มีอาหารให้ ไม่มีอาหารให้ จับคอหงส์ <laughs> จับคอหงส์ หงส์ใหญ่ ไม่ยอมไปไหนกันเลย ดูสิ ไอ้น้องพิราบก็แหงนหน้ามองยายตุ๋ย คงคิดว่ายายตุ๋ยจะเอาขนมให้กิน โอ้โห น่าสงสารจังเลย อยู่ใกล้มากเลยนะเนี่ยพี่น้อง ยายตุ๋ยอยู่ใกล้มากเลย อุ้ย เขามาเจอกันพี่น้องดู เขามาเจอกัน อุ้ย มาทักทาย เขาทักทายกันพี่น้องดู อุ้ย เป็นคู่เลยพี่น้องดูสิ ตัวผู้สี่ ตัวเมียสี่ตัว ดู เป็นคู่ ค่ะ และนี่ก็คือตรงสะพาน ถนนตรงนี้เขาจะปิดหมดเลยนะคะ คืนนี้ก็คือเอาไว้ให้คนเดินอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าคนจะเยอะมากพี่น้องที่เขาจะไปดูไฟกัน เดี๋ยวคืนนี้ยายตุ๋ยจะพามาชมนะคะ ถ้าฝนไม่ตก เจอกันคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวยายตุ๋ยอาจจะไลฟ์สดนะคะ อาจจะมืดหน่อยแต่ก็คงจะมีบริเวณที่เป็นบริเวณที่ไฟสว่าง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะไลฟ์สดให้ดูค่ะ เจอกันคืนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ